สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันกับแนวทาง3ลาวก่อนรอบดึกนะครับ ก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 นะครับ แนวทางของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนะครับพี่ๆเนาะ สามัคคีนะครับไม่2กับ8ผลที่ออก 3 6 5 4 3 นะครับของเรารอบแรกไม่มา สามัคคี VIP ให้0กับ6ผลที่ออก 5 8 4 0 5 อันนี้ก็เน้น 64 เนาะเข้ามา 84 นะครับ 6 ไม่มาใครเอา 0 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 05 นะครับ ลาว VIP ให้ 3 กับ 9 ผลที่ออก 3 3 2 4 3 นะครับ 9 ไม่มาใครเอา 3 ไปวิ่งไปรูดเด้งบนเด้งล่างนะครับ เข้าไปที่ 3 2 4 3 ของเรามาตัวเจาะ 34 นะครับ ก็ จับประมาณนี้นะครับแนวทางเมื่อวานเนาะ มาเด่นรองกันหมดเลยนะครับช่วงนี้ ตัวรูดนี่ไม่ค่อยมานะครับพี่ๆส่วนนะครับแนวทางวันที่ 20 นะครับชื่นชอบรอบไหนนะครับก็ขอให้ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับผม สามัคคีนะครับให้ไปที่เลข 0 กับเลข 4 รูดที่ 0 นะครับ 03 05 06 40 45 46 3 ตัว 405 นะครับ ส่วน นะครับลาวสามัคคี VIP ให้ไปที่เลข 9 กับเลข 3 นะครับ รูดไปที่ เลข 9 90 95 98 30 35 38 3 ตัว 395 นะครับ ส่วนลาว VIP ลาว VIP ให้ไปที่เลข 1 กับเลข 7 นะครับรูดไปที่ เลข 7 12 13 14 72 73 74นะครับ3ตัว1 7 4ก็นะครับผม ชื่นชอบในรอบไหนนะครับเนาะก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับสำหรับค่ำคืนวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 นะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับรับชมแนวทางนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ